สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม Supertob นะครับวันนี้นะทักทายเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาคอนโดหรูอยู่นะครับแล้วต้องการอะไรรู้ไหมฮะ ต้องการ save นะ save เงินนะครับอยากได้คอนโดหรูนะครับ และ ต้องการ save เงินนั่นคือส่วนลดที่เพื่อนๆพอใจ นะวันนี้นะครับย้ำนะครับว่า สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่มองหาคอนโดหรูอยู่นะฮะ ถูกใจเรื่องของทำเลแล้วนะครับเรื่องของ ตัวอย่างห้องตัวอย่างแล้วนะครับนะแต่ยังไม่ถูกใจเงื่อนไขของราคานะฮะให้ติดต่อผมเข้ามานะครับผม Supertob นะครับนะหรือจะติดต่อมาที่เพจ PropertyTradex ได้โอเคไหมนะครับ วันนี้นะฮะทางผมนะจะมีคอนโดที่อยู่ในมือนะครับนะทั้งหมดประมาณ 6,000 ยูนิตนะครับอยู่ในแนวของรถไฟฟ้าหรือว่า ในหัวเมืองใหญ่ๆนะฮะนะเพื่อนๆสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่านะครับ เพื่อนๆมีโครงการที่ชอบอยู่แล้วนะครับ แล้ว ต้องการเช็คว่า1 compare เรื่องของ price หรือว่าส่วนลดหรือโปรโมชั่นนะครับก็สามารถที่สอบถามเข้ามาได้โอเคไหมฮะนะตัวอย่างห้องวันนี้นะครับผมจะมีตัวอย่างห้องที่ผมนะ พาลูกค้าเข้าไปดูนะฮะนะครับตามด้านล่างนะครับวันนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะดูตัวอย่างห้องก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ผมจะมีทีมงานนะครับพาเข้าไปดูห้องตัวอย่างนะฮะจนกระทั่งเพื่อนๆนะพอใจนะครับ แล้วก็ เรื่องของราคานะให้คุยกับผมนะ ย้ำนะครับถ้าราคาไม่ดีพอผม ไม่ทำข้อเสนอให้เพื่อนๆแน่นอนโอเคไหมนะครับ ย้ำนะครับถ้าโปรโมชั่นหรือว่าตัวส่วนลดไม่แรงพอนะครับผมไม่เสนอให้เพื่อนๆนะเสียเวลาคุยโอเคไหมนะครับโอเคเนาะนะครับสำหรับ ไลฟ์นี้นะฮะก็จะบอกคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ อยากได้คอนโด แต่ อยากได้คอนโดหรูนะครับแต่ยังไม่ถูกใจส่วนลดหรือราคาอยู่นะติดต่อเข้ามาที่ผม Supertob นะฮะแล้วก็เพจของ 3D TradeX ได้ไอ้ PropertyTradex ได้โอเคไหมครับนะ โอเคนะเจอกันไลฟ์ต่อไปสวัสดีครับ